สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวกระจุย
ดาวกระจุย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ DC นะคะ ในร้าน April's bakery ค่ะ
CDC
ค่ะ
CDC
ใช่มีงานดูนิดนึงอันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนิดนะคะว่าเป็นมาอะไรยังไงตามมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับมาไงครับเนี่ย
<laughs> ก็เดินเท้ามาค่ะ
อ๋อเดินเท้ามาครับไม่น่าให้กาแฟเลย
ค่ะสัมภาษณ์นิดนึงว่ามีเมนูเด็ดเมนูหลักอะไรบ้าง
ครับ เมนูเด็ดของร้านจะเป็นส้มตำครับ
อ๋อ
ไม่ใช่นะครับ เมนูเด็ดของร้านมีอะไรครับ
chocolate fudge
เป็น chocolate fudge นะครับ จะทำเองโดยเจ้าของร้านเลยนะครับ
กินได้ไหมคะ
ก็แล้วก็จะมีโปรโมชั่นถ้าเกิดมาตอนทุ่มหนึ่ง จะเป็นเซต109 บาทครับ เป็นเซตกาแฟพร้อมเครื่องดื่มครับ
ค่ะ กาแฟพร้อมเครื่องดื่มนะคะ แล้ว อาหารข้างหน้ามีอะไรบ้างคะที่หมดแล้ว
อาหารข้างหน้า
งั้นเราไปตามไปดูกันนิดนึงนะคะ
ก็ มาดูทางนี้เลยครับข้างหน้าก็จะเป็นที่ขายดีจะเป็น chocolate fudge นะครับที่บอกว่าขึ้นชื่อแล้วก็จะเป็นพรุน cake แล้วก็เป็น banoffee ครับผม ที่จะขายดี
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นชาครับเป็นชานำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ แต่เวลาขายเราจะให้ชาไทยไปแล้ว
อ๋อ
เราเล่น
เล่นมีมุกเยอะแยะเลยนะคะ
มุกเยอะนะครับเจ้าของร้าน
บรรยากาศร้านก็ตกแต่งสวยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
ใช่เชิญดื่มด่ำประมาณนิดนึง มีเก้าอี้นั่งข้างนอกได้ด้วย น่ารักมากเลย
จะตกแต่งสไตล์อังกฤษนะคะ แล้วดูข้างบนมีโคมไฟอะไรอะ
เป็นการฟิวชั่นผสมผสานกันครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่กลับบ้านกลับช่องครับ
โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลากันไปก่อนแล้ว เพราะว่าอยากกินมากเลยอดใจไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะเจ้าของร้านเขาบอกว่าให้ฟรีค่ะ
ใช่ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ